สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาแชร์ประสบการณ์และมาชวนเพื่อนๆปลูกกุยช่ายไว้ทานที่บ้านกันนะครับ กุยช่ายเป็นผักที่ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในพื้นที่ทั่วไป แล้วก็เป็นผักที่ชอบน้ำ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีขายทั่วไป ถ้าปลูกไว้ทานเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมาเยอะนะครับ เพราะถ้าเราปลูกจนแตกกอใหญ่แล้วนะครับ เราก็สามารถนำมาขยายพันธุ์เองได้ การขยายพันธุ์นั้นก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เพียงแค่ขุดออกมานะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดสักนิดหน่อยเพื่อจะได้ทำงานสะดวก จากนั้นก็ตัดใบสีเขียวแล้วก็รากออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราเตรียมดินดีแล้วนะครับ แล้วก็ตัดรากของกุยช่ายหมดแล้วเนี่ยครับ เราก็สามารถทำการปลูกได้เลยนะครับ การปลูกของเราเนี่ยก็เว้นระยะห่างประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ เพื่อว่า เวลากุยช่ายโตเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่ในการขยายกอนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลุมด้วยฟางนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติเลย หลังจากนี้นะครับ เราก็เพียงแค่รดน้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เฝ้าดูการเจริญเติบโต การบำรุงรักษานะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ใครจะมีน้ำหมัก มีปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อนๆก็สามารถใส่บำรุงได้เลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่เรา ปลูกได้ประมาณสามวันนะครับ เราก็จะเห็นใบกุยช่ายนะครับ แทงออกมาประมาณนี้ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับ ผมต้องเอาฟางออกเนื่องจากว่ามีไก่มาเขี่ยนั่นเอง ก็คลุมด้วยขี้เลื่อย ก็จะช่วยลด การกวนของไก่ได้ดีพอสมควร หลังจากนี้นะครับ เราก็รดน้ำทุกวันนะครับ สามสี่ เดือนผ่านไปนะครับ กุยช่ายก็จะเขียวแล้วก็ดกแบบนี้เลยนะครับ และจากนี้ไปนะครับ เราก็จะมีกุยช่ายกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ โดยที่เราถ้าเราอยากกินวันไหนก็เพียงแค่มาตัดตัดตัดนะครับ หรือถ้าเรามีมากก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน หรือจะปลูกขายก็ยังได้เช่นกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่อยากขายก็แนะนำว่าให้ตัดแจกเพื่อนบ้านไปนะครับ การตัดจะทำให้กอเนี่ยแตกมากขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ใบก็จะนิ่มไม่แข็งจนเกินไปเวลาเราตัดมารับประทาน อีกทั้งกุยช่ายนะครับ ก็ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นป้องกันหวัด แล้วก็บำรุงน้ำนมในสตรีมีครรภ์ รวมถึงแก้ท้องผูกนะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการหาพันธุ์มาปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็จะได้มีผักกุยช่ายเนี่ยเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลย แถมยังขยายพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายหรือจะจำหน่ายสายพันธุ์ก็ได้เช่นกัน ส่วนวันนี้ผมก็จะนำมาผัดนะครับ ผัดเส้นหมี่ ซึ่งเดี๋ยวจะ กินกับส้มตำ แล้วก็ แจกเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งวัตถุดิบนะครับที่เรานำมาทำก็จะเป็นวัตถุดิบ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสวนเกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นของที่เราทำเองไม่ได้อย่างเช่นเส้นหมี่หรือเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกไว้กินเองที่บ้านก็จะช่วยให้เรา มีกิจกรรมทำแล้วก็มีประโยชน์รวมถึงมีอาหารปลอดภัยทานด้วยนะครับ สองจานนี้นะครับก็จะนำไปแบ่งปันเพื่อนบ้าน ซึ่งมีใกล้ๆกันอยู่สองหลังนะครับ ส้มตำนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากในสวน ส่วนใหญ่เช่นกันนะครับ ยกเว้นเครื่องปรุงนะครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เราทำไม่ได้ นอกนั้นผักนะครับ ก็ มาจากสวนเราทั้งหมด รวมถึงสับปะรดนี่นะครับ ก็จะนำมาปั่นด้วย ซึ่งก็จะทำให้อาหารมื้อนี้นะครับ สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่ม สับปะรดก็เป็นสับปะรดสดๆนะครับ ที่เก็บมาจากสวนของเรา เพราะฉะนั้นนะครับ สวนเล็กๆของเรานะครับ ก็จะสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องอาหาร แล้วก็เรื่องความปลอดภัยของอาหารนะครับ ได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะที่ยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ เงินเฟ้อ การลดค่าใช้จ่ายนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ